โอ้โห ดินน้ำมันมาแต่ไกล โอเคครับ ขออภัยในความไม่สมบูรณ์ของภาพด้วยครับ พอดีผมเล่นอยู่ที่มีเดียมนะครับ ก็ผม กด A มาเลยครับ ก็ดูนะครับ เป็นไงครับ มีนกบินด้วย ไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นก่อนมีแล้วแต่เวอร์ชันนี้มันแบบมันมีนะครับ ก็ อัปเดตใหม่ก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นคร่าวๆให้ดูนะครับ ว่าอัปเดตใหม่เป็น patch ใหญ่นะครับ ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาเลยนะครับ ก็คืออัปเดตใหม่ก็คือ1ครับ ตัวเกมราคาแพงขึ้นอุ้ยอันนี้มันอัปเดต อันนี้มันเป็นอัปเดตที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย โอเคครับ อัปเดตจริงๆก็คือ ยังไม่มีบอร์ดนะครับ <laughs> ยังไม่มีแอนิเมชันการขึ้นบอร์ดลงบอร์ดนะครับ ก็โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ข้ามไปครับ เราจะไปสิ่งที่ดีดีมั่งครับ อัปเดตที่1ก็คือ นี่ครับ อันแน่ รู้ยังอ่ะ ให้เดาอัปเดตอะไร อุ๊ย สองอัปเดตเลย โอเคครับ อัปเดตแรกก็คือว่าเสียงนะครับ เสียงการเล่นท่าต่างๆนะครับ มันจะสมจริงขึ้นนะครับ แล้วก็เขาได้เพิ่มระบบ Ragdoll Physics มาด้วยนะครับ คือการล้มแบบสมจริงนะครับ แบบเนี้ยนะครับ ก็คือว่าจำได้ไหมครับ ว่า Session เวอร์ชันก่อนนะครับ มันจะยืนเอ๋อนะครับ เวลาเราล้มอะไรแบบเนี้ย มันจะไม่ แบบล้มนะครับ มันจะยืนเอ๋อเวลาแบบเล่นท่าพลาดอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่เนี่ยครับล้มจริงๆนะครับ ก็เหมือนคนตายไปนิดหน่อยครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ดีมากเลยนะครับ Kickflip backflip โอ้ สวยงามครับ Front pop มานะครับ โอเคครับ ก็รู้สึกว่าเสียงนี่ดูดีมากเลยนะครับ ผมชอบมาก คือผมมาเล่นครั้งแรกเนี่ยแบบ เวอร์ชันเนี้ยแล้วผมแบบชอบเลย เมื่อกี้วืดขออภัยด้วยครับ ไม่มีใครเห็นใช่ไหมครับ สวย โอ้ สวย แล้วเจ้า อัปเดตตัวนี้นะครับ มันได้ทำการเพิ่ม map มาใหม่นะครับ ซึ่งมีประมาณ2 map ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไป map ที่ผมชอบเล่นนะครับ ก็ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่รู้จนผมได้กดเล่นๆมาเจอนะครับ ก็คือเราได้ทำการกดปุ่ม pause game นะครับ เราไปที่ select map นะครับ แล้วจากนั้นตอนนี้เราอยู่ที่ New York City นะครับ เป็นตรงมุมซ้ายบนนะครับ ให้เราเลือก D-pad นะครับ ซ้ายหรือขวานะครับ ปุ๊บ ผมกดไปนะครับ มีอีก map หนึ่งขึ้นมานะครับ ก็จะมีหลาย spot นะครับ แล้วแต่ map ที่ผมจะมาเล่นวันนี้ที่เป็น iconic นะครับ ก็คือ San Francisco Network นะครับ มันแค่ San Francisco แหละ Network มันไม่เกี่ยวอะไรนะครับ ก็เนี่ยครับมีประมาณกี่ spot เนี่ย มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 spot ให้เล่นกันนะครับใน map นี้ ก็เดี๋ยวเราจะลองไป spot แรกกันเลยนะครับ โอเคครับ ถึงแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสถานที่จำลองนะครับ เอ้ย ผมว่ามันเป็นจำลองจากของจริงนะครับ ก็ซานฟรานซิสโกมีอยู่จริงนะครับ อยู่ที่อเมริกานะครับ ก็เราจะมาลองสเก็ตกันนะครับ โอ้ เสียงดีมากเลย สวยงาม เล่นอะไรเดีย Switch Hard Flip คือ <laughs> ก็เกมนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่ามันมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เป็นเนื้อเรื่องจริงๆจังๆเลยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับนักสเก็ตอะไรแบบนี้นะครับ ก็ Skater XL ไม่มีเนาะเนื้อเรื่องแบบเนี้ย <laughs> ถือว่าดีนะครับเกมนี้มีเนื้อเรื่องให้เล่น โอเคครับ ไม่ค่อยสวยแต่ก็ได้อยู่ นี่นี่นี่โอ้ย spot ตรงนี้ ผมว่าเนี่ยต้องเล่นลงมาจากตรงเนี้ย ขึ้นไปนะครับ แล้วก็แบบเราเล่นท่าลงมาเรื่อยๆ เออลืมบอกไปนะครับ เวลาอยู่บนบอร์ดหรือว่าเดินเท้าอยู่อะถ้ากดย้ำๆอ่ะมันจะกดตัว A ย้ำๆอ่ะมันจะกดตัว A หรือตัว X นะครับ ถ้าเป็นจอย Xbox กดตัว A นะครับ ถ้าเป็นจอย PS4 กดตัว X นะครับ ย้ำๆนะครับ มันจะทำให้ถ่ายเร็วขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยครับ kickflip ข้ามไป <laughs> ผมว่าต้อง ollie ว่ะ kickflip ไม่ถึง โอเคครับ ollie ได้อยู่ tre มา โอ้ย ollie เข้ามา tre flip มา kickflip ลงไปครับ สวยงามครับ เสียง power slide นี่มันคิโมจิจริงๆเลยครับ เวลาได้ยิน frontside โอเค เกือบหล่อเกือบหล่อ frontside kickflip โอ้ย 360โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็น switch heel flip สวย นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือวัดจีนเฮ้ยไม่ใช่วัดจีนนี่มันเป็นธนาคารจีนนะครับ China Bank นะครับ ก็ตรงนี้เป็น spot จริง ๆ นะครับ อุ้ยเกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้ว สวย สวย สวยงาม เอ้า what the heck เอาแล้วมัน heelflip ออกไม่เป็นไรครับ สวยเหมือนกันนะครับ นี่ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ มันโดนนิดหน่อยนะ คนเรามันพลาดกันได้เนาะ แล้วก็ fakie heelflip ออกสวยงามนะครับ โอเค สวย เอ้ย โอ้โห เราจะมาอะไรตรงนี้ เมื่อกี้พื้นมันลื่นไปหน่อยครับ โทษทีครับ โอ้ สวย โอ้ <laughs> ก็ทำการเปิด Lip Tricks เรียบร้อยนะครับ เราจะมาลองดูกันนะครับ ว่ามันมีอะไรใหม่นะครับ <laughs> นี่ครับ เป็นไงครับ เราสามารถทำ transition ได้แล้วนะครับ โอเค เป็นไงครับ โอเค ลง <laughs> สักทีเหอะวันเนี้ย โอเค ลง โอเคครับ โอ้โห โคตรสวย โคตรสวย เฟี้ยวดีว่ะ เฮ้ย เฮ้ย คนนี้ก็เฟี้ยวดีนะ เฮ้ย เสื้อสวยอ่ะ ผมว่าผมจะเล่นคนไหนดีอ่ะ คนนี้ อันนี้นักโทษ นักโทษก็ดูดี ผมอยากเล่นคนเนี้ย ผมเล่นคนนี้ดีกว่าครับ โทเรครับ ฟูวิลนะครับ น่าจะอ่านถูกนะครับ เราก็กดเลือกเขามานะครับ แล้วเราก็เลือกว่าจะเล่นซ้ายนำ regular หรือ goofy ขวานำนะครับ ซึ่งผมก็กด confirm ไปนะครับ นี่เป็นไงครับ ดูดีเลยป่ะเนี่ย ดูแผ่น Red Bull อ่ะ กระทิงแดงอ่ะ คาราบาว you know <laughs> คาราบาวอะไร คาราบาวไม่เกี่ยวกับ Red Bull <laughs> อุ้ย เกือบแล้ว สวย อุ้ยอุ้ย skate stopper <laughs> ใครมันเอามาแปะวะ คนเขาจะสเก็ตแล้วเราจะสเก็ตยังไงเนี่ย ในเกมมันยังจะมีเหรอ ไอ้พวกเนี้ย <laughs> อันนี้คือสิ่งที่แบบว่าเวลาคนเขาไม่ชอบให้นักสเก็ตมาเล่นขอบหินเขานะครับ เขาก็จะวางพวกเหล็กกั้นไว้ครับ เราจะลองเล่นดูว่าเราเล่นได้หรือเปล่า นี่ไม่มีอะไรหยุดพี่ได้หรอกน้อง จะมาห้ามมันไม่ได้หรอกนะ ประเด็น อีกสักทีดิ ให้เด็กมันดูครับ ถ้าเราสเก็ตตรงขอบๆไม่ได้เราก็ manual เอาดีนะ แค่นั้นแหละ Varial ออกสวยงามครับ สวย ขึ้นมาข้างบน Switch kick flip แล้วก็ Switch backside heel นะครับ Kick flip manual pop shove it ออก โอเคครับ ได้อยู่ครับ นี่ว่ะ hard flip manual ผมชอบช่วงนี้ ไม่รู้ว่ามันสวยมากเลยครับ hard flip เกมนี้เลยดู hard flip เกมนี้มันสวย hard flip กับ invert อะเรามาดู hard flip นะ เนี่ยดูครับ ดูโคตรสวยอะเนี่ยมันเป็นมันแก้บั๊กแล้วนะครับ เจ้าของพัฒนาเกมนะครับ ก็คือ อ้าวกำลังจะชมเลย <laughs> เท้าหลุดออกมานิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ แล้ว hard flip ว่าสวยแล้วเรามาดู invert กัน เรามาดู invert กันว่ามันสวยขนาดไหน เอาผิดท่าโทษทีครับ inward heel inward heel เอามาครับ อือหืออย่างสวยอ่ะ โอ้ว้าวอือหือเธอ เธอ เธอ อุ๊ย อ้าว ชิบหายแล้วอ๋อโอเคครับ เขายังไม่เป็นไรครับ เอาเธอเป็นแฝดกันเหรอครับ เดี๋ยวเราจะมาสเก็ตโชว์สาวหน่อยครับ ให้โยกดู kickflip โอเคครับ จัดไปครับ อือหือ เป็นไงแถมด้วย เขาไม่เหลียวแล เพราะว่าเขาไม่มีใจให้เราไง ทุย สวยสวยโอเค ขอ warm ก่อน kickflip front chop ไปก่อน สวย โอ้ย โอ้ น่าจะตายนะ <laughs> ดูทรงแล้ว ถอยหน่อยครับ หลบทาง ก็บอกให้หลบทางไง ฮะ ผมจะไปเล่นไอ้บันไดที่ แล้วจะมาชนทำ เอายาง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  ผมก็แค่จะไปเล่นสเก็ต ผมก็แค่จะฝึกวิชา แค่นี้ก็ต้องชนกันด้วยอะคนเรา สวย โอเคครับ วาง session นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงเล่นลง เอ้ย ไม่ใช่ จะเรียกว่าอะไร stair หรือบันได โอเคครับ บันไดแล้วกันนะครับ โอเคครับ สวยครับ ท่าแรกผ่านไปครับ เรา impossible มั่งมา impossible อะไรนะมัน pop shove it front side flip สวย back big spin สวย Double heel นะครับ Switch เราเล่นเป็น Impossible มา โอเคครับ ได้อยู่นะครับ แต่เมื่อกี้เหมือนเกมมันจะแหลก เดี๋ยวเราแก้ไขใหม่นะครับ Impossible ใครบอกเป็นไปไม่ได้ โอเคครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมทำผิดท่า โอเค เอาเหยียบซ้ำอีก โอ้โห สวยงาม Impossible Hard Flip สวย Pressure Flip บ้างไหม โอเคครับ ได้อยู่ สวยงาม เอ้ย เอาเจ้าเกมนี้ครับ มันมี late flip ด้วยนะครับ เราไปที่ gameplay นะครับ ไปที่ Flip Trick Setting นะครับ แล้วให้เราทำการเปิด late trick ไว้นะครับ ก็เราจะทำ late flip ได้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ วิธีการก็คืออยู่บนอากาศแล้วก็ปัดอนาล็อกไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ซ้ายเท้าหน้าหรือเท้าหลังก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่เท้าหน้า อันนี้เท้าหลังนะครับ Backside late flip สวยงาม ก็จะเห็นนะครับว่ามัน late flip มันประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ผมทำ backside มานะครับ แล้วก็ปัดเท้าหน้านะครับ แต่ว่าผมว่าเท้าหลังมันสวยกว่านะ สวย โอเคครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ผมต้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าเกมนี้นี่มันสนุกจริงๆเลยครับ อัปเดตใหม่นี่ดีขึ้นเยอะเลยครับ เห็นไหมครับว่าผมเล่นเก่งขึ้นเยอะครับ ตรงไหนวะ <laughs> โอ้ยก็เมื่อกี้สเก็ตบันไดมานะครับ ก็แบบไม่ล้มสักทีเลยนะครับ ก็ผมขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับ <laughs> 2 เดือนนะครับโทษทีครับ แต่ว่าก็ผมก็เริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็ลิงก์ Discord อยู่ใต้ description นะครับ ก็เอาโทษทีมองไม่เห็น โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวนะครับ ก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับ Session Skateboard Sim นะครับ เวอร์ชัน 1.0 นะครับ ก็ไปโหลดมาเล่นกันนะแจ๊ไปแล้วครับ Good night ครับผม บาย